สวัสดีพี่น้อง อาหารเป็นเหตุสังเกตได้ อี พี นี้พบกับเมนูที่ง่ายที่สุดพี่น้อง ไข่คั่วไข่คน คั่วไข่พี่น้อง คิดอยาก เป็นอยากกินจักเป็นอีหยัง ครัวยายต่อมมื้อนี้ก็เลยต้องเฮ็ดไข่คั่ว คั่วไข่ เริ่ม
อันนั้นใส่
เอาน้ำใส่ก่อน บ่ใส่น้ำมันพี่น้องเมนูเพื่อสุขภาพครับ ไม่ใส่น้ำมันนะจ๊ะ จั่งใดบัดนี้เอาไข่มาตีบ่บัดนี้
เด็กแบบใด
ไข่ใส่ไข่มีโปรตีน เห็นไหมมีไข่ไก่เป็นโปรตีนจากไข่ อันนี้ก็ย่อยง่ายเป็นโปรตีนที่ดีต่อลำไส้พี่น้อง เพราะว่ามันเกิดคาร์บอนหน่อยเนาะ มันบ่คือเนื้อคือหยังซี้เนาะ แล้วก็ย่อยง่าย มีแต่มีโปรตีน มีแร่ธาตุวิตามิน ดีต่อทั้งเด็ก ผู้ใหญ่และคนสูงอายุ และมื้อนี้บ่ใส่น้ำมันพร้อม อ่ะ ตีแล้วปรุงบ่บัดนี้ เอาผงวิเศษมาใส่ ใส่ผงวิเศษ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ใส่
แม่นบ่ยายต้อม
อ่า
ยายต้อมมักกินไข่บ่ยายต้อม
มากินไข่มันจังงำง่ายคนบ่มีแขว
คนบ่มีแข้วต้องกินไข่ บ่แม่นว่าดีต่อสุขภาพเดะ บ่มีแข้วยำ เอาใส่หยังอีกบัดนี้ นั่นเด้
ใส่นี่บ่
อ่ะ ใส่ซีอิ๊วจักหน่อย ใส่ซีอิ๊วจักหน่อยหนึ่งปรุงรสชาติ แต่ว่าอยากให้มันมีความเผ็ดความแซ่บจักหน่อยใส่พริกป่น ใส่พริกป่นนิดหน่อย ใส่นิดหน่อยพอนะ ซีอิ๊วก็อย่าใส่หลาย มันเป็นโซเดียม มันเค็ม มันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ พยายามกินอิหยังที่มันบ่ต้องปรุงหลายเด้อพี่น้อง แฮ่งเฒ่าแล้วเราก็กินจั่งซี้ล่ะ อย่าปรุงหลาย กินให้มันเป็นรสธรรมชาติธรรมชาติเข้าไว้พี่น้อง ยกเว้นผงวิเศษ ขาดบ่ได้เดะ ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ ใส่หลายมันสิแซ่บหลาย
หอยมันใส่ตอนใด
เอามาใส่ มื้อนี้ได้ต้น ต้นเขาเอิ้นต้นอิหยัง หอมบั่วบ่ ต้นดอกผักบั่ว
ดอกผักบัว
เป็นดอกของต้นหอมน่ะแหมพี่น้อง ดอกของอั่นต้นหอม มันสิมีดอกขึ้นมานั่นแหม สิเป็นดอกเป็นดอกจั่งซี้นะ เป็นก้านขึ้นมาแล้วก็มีดอก เอามาใส่ เอ้า น้ำก็ร้อนเดือดปดๆ เราก็ใส่เลยบ่บัดนี้
ใส่เลย
ใส่เลย ใส่ลงไปเลย มื้อนี้เตาร้อนดีขนาด ท่าให้มันเป็นแผ่นจักหน่อยบ่บัดนี้ ให้มันสุกจักหน่อยจั่งคนจั่งซี้บ่ เอ้ย มันคล้ายๆไข่เจียวไข่น้ำจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากกินเป็นไข่คนจั่งซั้นแหม
พอคนแล้ว
พอคนแล้ว มันก็สิติดกระทะแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ อั่น น้ำมันแหมพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำมันมันก็สิติดกระทะ แล้วกระทะมันบ่แม่นกระทะพวกเทฟลอนจั่งซี้นะ เป็นกระทะธรรมดา แต่ว่าอยากกินจั่งซี้ล่ะ บ่อยากกินน้ำมันหลายแหม มีความรู้สึก กระเพาะมีแต่น้ำมันหลายก็บ่ดีเวลา อั่น เรา อั่น ระบบขับถ่ายจั่งซี้เนาะ นั่นเด้ นั่นเด้ ก็จะเป็นไข่คน ไข่คั่วน่ะแหม มีหยังใส่ก็ใส่ลงไป
ไข่ขัวมันไม่ใช่คน
มันบ่แม่นไข่คนเด้อ มันคือไข่คั่ว <laughs> มันไม่ใช่ไข่คนนะ ว่าซั้นยายต้อมว่า ก็จะเริ่มเป็นแผ่นแล้วพี่น้อง บัดนี้เราก็เริ่มคน คนได้แล้วบ่ให้มันติดกระทะเนาะ
น้ำหยอดอยู่
สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว เพี้ย เบิ่ง
ไข่คน
<laughs> มันบ่แม่นไข่คนว่าซั้นยายต้อมว่า มันคือ ไข่ ไข่คั่วบ่แม่นไข่คน ไข่คนมันสิสีดำ เอ้า สุกแล้ว นี่ เสร็จแล้ว ง่ายคัก เครื่องปรุงก็บ่หลาย น้ำมันก็บ่ต้องใช้ เมนูเพื่อสุขภาพ คันผู้ใดแบบกินคีโตกินหยังจั่งซี้เขาเจ้าก็จะใส่เครื่องปรุงน้อยน้อย แล้วล่ะพี่น้อง แล้วแล้ว ไข่ บ่แม่นไข่คนยายต้อมว่าคือไข่คั่ว ไข่คั่วพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำมัน เมนูเพื่อสุขภาพ พากันไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายง่ายพี่น้อง นี่ล่ะ ครัวยายต้อม ครัวบ้านบ้าน คิดอยาก ไปละพี่น้อง มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อมบ่าวอีสานเป็นกำลังใจยายต้อมเฮ็ดคลิป ไป กินกัน สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ